6 เหตุผลที่สำคัญว่าทำไมเราควรเลือกน้ำมันเครื่องคุณภาพดีตอนที่ 1 เชื่อหรือไม่ว่าการเลือกใช้น้ำมันเครื่องเป็นสิ่งที่เราคำนึงถึงน้อยที่สุดแต่กลับให้ผลดีหรือร้ายต่อเครื่องยนต์มากที่สุดเพราะอะไรน่ะเหรอครับ ข้อ 1 เพราะน้ำมันเครื่องทำหน้าที่หล่อลื่นถ้าการหล่อลื่นประสิทธิภาพดีถ่ายโอนพลังงานได้ดีกำลังเครื่องยนต์ก็จะดีประหยัดเชื้อเพลิงถ้าการหล่อลื่นไม่ดีเครื่องยนต์จะเร่งไม่ขึ้นทำให้สิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ข้อ 2 เพราะน้ำมันเครื่องทำหน้าที่ปกป้องการสึกหรอของผิวโลหะเนื่องจากกระบอกสูบอยู่ใกล้กับลูกสูบมากต้องมีฟิล์มเคลือบผิวโลหะไม่ให้สัมผัสกันโดยตรงถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีฟิล์มเคลือบไม่แข็งแรงแตกง่ายผิวโลหะอาจถลอกหรือสึกหรอเครื่องยนต์ก็จะหลวมเร็วขึ้น ข้อ 3 เพราะน้ำมันเครื่องเป็นตัวป้องกันผลของกรดในเครื่องยนต์เมื่อเชื้อเพลิงเผาไหม้จะเกิดกรดกำมะถันกัดกร่อนชิ้นส่วนต่างๆในเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องที่ดีจะต้องมีสารสะเทินกรดให้มีค่าเป็นกลางป้องกันการกัดกร่อนชิ้นส่วนต่างๆและมากพอตลอดอายุการใช้งาน ข้อ 4 น้ำมันเครื่องที่ดีช่วยทำให้เครื่องยนต์สะอาดและลดการสึกหรอจากสิ่งสกปรกน้ำมันเครื่องที่ดีต้องมีสารต้านการรวมตัวของฝุ่นผงคราบเขม่าผงโลหะสารตกค้างและต้องมีสารชะล้างที่ดีซึ่งมีครบในน้ำมันเครื่อง AMSOIL จึงมั่นใจได้เลยว่าเครื่องยนต์จะสะอาดและได้รับการปกป้องอย่างดี ข้อ 5 น้ำมันเครื่องที่ดีช่วยลดความร้อนของเครื่องยนต์ความร้อนส่วนหนึ่งจะถูกระบายผ่านหม้อน้ำรถยนต์และอีกส่วนหนึ่งจะถูกระบายผ่านน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องที่ดีจึงต้องถ่ายโอนและทนต่อความร้อนได้ดีจะช่วยยืดอายุการใช้งานของซีลและส่วนประกอบต่างๆที่ไม่ใช่โลหะของเครื่องยนต์ ข้อ 6 ช่วยป้องกันกำลังอัดของเครื่องยนต์รั่วไหล ฟิล์มน้ำมันเครื่องจะช่วยอุดช่องว่างระหว่างผิวแหวนกับผนังกระบอกสูบทำให้กำลังอัดของเครื่องยนต์ไม่รั่วได้กำลังเต็มประสิทธิภาพน้ำมันเครื่องที่ดีความหนาของฟิล์มต้องไม่เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ AMSOIL the first in synthetics.